ออกก่อนเนาะ นี้หลักที่เราเรียนกันตอนบ่ายนะ ซอยปัด ปัดไปฝั่งโน้นใช่ไหมหรือจะปัดทั้งสองข้าง
ใช่ สองข้าง
สองข้าง
ได้หมด
เหนียวเหนียวเนาะ
ใช่ใช่
วิธีซอยหลังนี้บอกซอยปัดนะนะครับ สมมตินะลูกค้าปัดอันนี้ปัดขวานะเขาเรียกปัดด้านขวานะครับ ไปฝั่งโน้น
ครับ
ปัดขวานี่เห็นผมตกไหมผมตกลงมา เห็นกรอบทรงปัตเตอร์เลียนไหม
ครับ
อันนี้อยู่ที่ลูกค้าเลย
เลยผมเลยครับ
ใช่ผมปิดกรอบทรงใช่ไหม อันนี้อยู่ที่ลูกค้าว่าจะเอาสั้นเอายาว
ครับ
อ่าถ้าเขาเราต้องการยาวเราก็จะปิดกรอบทรงมานิดหนึ่ง
ครับ
แล้วผมจะมาสร้างกรอบจากด้านข้างหวีหวีปัดมาด้านที่ลูกค้าจะปัดมานะ ปัดมาให้หมดเลย หลังจากนั้นเราก็จะตัดกรอบเนี่ยตรงไปเลยติดหูเนาะไปหาปลายหางตาลูกค้า ใช้ปลายไกลตัดตรงเลยนะครับไล่ไป
อืม
ไล่ไปแนวนั้นเลย เห็นไหม อันนี้คือไกด์ด้านข้าง
ครับ
แล้วทีนี้ฝั่งที่อีกจะปัดเนี่ยข้างบนเราจะสร้างไกด์ด้านบนเราก็คือตรงเนี้ยที่ลูกค้าปัดหวีลงมาประมาณนิ้วหนึ่ง เห็นไหม หนึ่งนิ้วเห็นไหมครับ ช่อนี้เลยตั้งขึ้นเก้าสิบองศาเลยครับช่อนี้นะเนี่ย ตั้งตรงๆเลยรีดขึ้นให้ตรงปื๊ดขึ้นไปเนี่ย
ไอ้นี่สองข้าง
เห็นไหมครับ
ครับ
แล้วก็ตัด จนถึงด้านหน้าเลยเนี่ยให้ผมเท่ากันหมดเลยนะครับเราจะไปต่ำมือลง อันนี้คือเก้าสิบองศาทั้งหมดเลยช่อนี้นะ ด้านข้างนี้คือตัดกรอบตรง ทีนี้เราจะไล่ไกด์จากด้านบนไปหาไกด์จากด้านข้าง ปัดไปฝั่งโน้นครับทีนี้ปัดไปแล้วนะ ปัดที่เราตัดตะกี้ไปเห็นไหมครับตัดมาฝั่งนี้เสร็จปุ๊บแล้วทีนี้เราก็จะมาซอยการซอยด้วยลักษณะ กลีบส้มถูกไหมครับ กลีบส้มผ่าเค้กลงด้านล่าง เห็นไหม จากตรงกลางไปหาด้านหน้านี่เห็นไหมครับ ทีละช่อทีละช่อทีละช่อ จนสุดด้านหน้าดูนะเจ็บเริ่มตรงกลางก่อนเลยเนี่ย ตั้งขึ้นเก้าสิบองศานะช่อกลางเนี่ย ตรงๆเลยเห็นไกลไหมเห็นไกลไหมเนี่ยนี่นิดเดียวนะครับผมไม่ได้ออกสั้นเยอะเนี่ย เสร็จแล้ว ไล่ลงด้านล่างครับค่อยๆไล่ลงมาเห็นไหมโน้มลงมาตามรูปศีรษะลูกค้าให้ดูไกด์ด้านบน
ครับ
นะครับซอย scissor เลยไปเลย นะ แต่ต้องรีดผมให้ตึงก่อนนะก่อนที่จะซอยไม่ใช่ว่าให้มันย่นอย่างเงี้ยซอยแล้วผมจะไม่ไม่ไม่ผิว
ครับ
จนมาถึงไกด์ด้านข้างครับผมไกด์ด้านข้างอยู่ไหนเนี่ยเห็นไหม ไล่ขึ้นมาหาเนี่ย เสร็จปุ๊บช่อนี้ช่อต่อไปกรีดลงมาเหมือนเดิมครับ ไล่ลงเห็นไหมครับเห็นไหม ไล่ลงไป ลงหาด้านล่างครับทีละช่อ มองเห็นไหม นิดเดียว ทีละช่อ จากด้านบนลงหาด้านล่างครับเห็นไหมนะ ลงไปด้านหน้า ไล่ออก ปัดลงไป ซอยปัด เห็นไหมนิดเดียวครับ เห็นไหมมีนิดเดียว จนถึงช่อหน้าเลยครับ มีอยู่น้อยหนึ่ง ยกขึ้นเช็คผมดูเห็นไหม หมดแล้วก็ปัดมา ดูการตกของผมลูกค้าเห็นไหม แล้วก็เช็คผมอีกรอบหนึ่งยกขึ้นทั้งหมดเลยไล่ขึ้นมา มีส่วนเกินไหม scissor ยกขึ้นเห็นไหมครับ ปล่อย ด้านปัดด้านนี้ทีนี้อ่ะดูด้านปัด ตรงเนี้ย ถ้ามันเหลือไล่ลงมานี่ครับยกขึ้นมานิดหนึ่ง ไล่ไปปลายเอาเพราะเราจับงี้ไม่สะดวกใช่ไหม
ครับ
เรายกขึ้นเงี้ยซอยบนหวีได้เลยครับ ค่อยๆไล่ ไปปลายออกมานิดเดียวฝั่งนี้นะฝั่งปัด เนี่ย เสร็จแล้วทีนี้ด้านหลังทำไงก็ซอยหลักการเดิมเลยครับลูกค้าก้มนิดนึงครับ เห็นไหมข้างหน้าเสร็จแล้วนะข้างหลังไม่เกี่ยวแล้วนะเอาซอยด้านหลังครับ ต้องการความทุยใช่ไหมครับข้างหลัง
ครับ
กรีดตรงกลางมาเนี่ยช่อแรกดึงลงมาเลย ไกด์ตรงไหนทีนี้ไกด์ด้านล่างถูกไหมเนี่ยด้านล่างที่เราซอยขึ้นมาเห็นไหมซอยปัตเตอร์เลียนครั้งแรก นะครับไล่ขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย นิดเดียว นะจนสุดผมด้านบนคือประมาณเจ็ดสิบห้าองศาเนาะข้างบนเนี่ย
ครับ